ราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ปรับขึ้นและปรับลงอยู่หลายรายการนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่ราคามันเส้นผู้ส่งออกชลบุรีอำเภอเมืองและบ้านบึง 7 บาท 50 สตางค์ถึง 7 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม เนินหินหยุด บางปะกง 7 บาท 40 ถึง 7 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล บางไทร 7 บาท 40 ถึง 7 บาท 65 สตางค์ต่อกิโล นครหลวง 7 บาท 30 ถึง 7 บาท 60 สตางค์ต่อกิโล อ่างทองอำเภอเมือง 7 บาท 40 สตางค์ต่อกิโล ลพบุรี 7 บาท 30 สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้า 7 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลค่ะ ต่อกันที่ราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง 25% ชลบุรีปรับลดลงมาอยู่ที่ 2 บาท 55 ถึง 2 บาท 60 สตางค์ต่อกิโล ระยอง 2 บาท 75 สตางค์ถึง 2 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล ฉะเชิงเทราปรับลดลงมาอยู่ที่ 2 บาท 75 ถึง 2 บาท 90 สตางค์ต่อกิโล สระแก้วปรับลดลงมาเช่นกันอยู่ที่ 2 บาท 70 ถึง 2 บาท 85 สตางค์ต่อกิโล ปราจีนบุรี 2 บาท 90 สตางค์ต่อกิโล จันทบุรี 2 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล โคราชราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ 2 บาท 40 ถึง 2 บาท 70 สตางค์ต่อกิโล กาฬสินธุ์ 2 บาท 55 ถึง 2 บาท 70 สตางค์ต่อกิโล ร้อยเอ็ด 2 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล มหาสารคาม 2 บาท 65 สตางค์ต่อกิโล ขอนแก่น 2 บาท 75 สตางค์ต่อกิโล อุดรธานี 2 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลค่ะ กากแห้งโรงอัดชลบุรีอำเภอเมือง 4 บาท 70 ถึง 4 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล โคราชอำเภอเมืองราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 4 บาท 60 ถึง 4 บาท 70 สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้าราคาอยู่ที่ 5 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลค่ะ โรงงานอาหารสัตว์มันเส้น 7 บาท 90 สตางค์ถึง 8 บาท 10 สตางค์ต่อกิโล มันเม็ด 7 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล กากแห้ง 5 บาท 30 สตางค์ถึง 5 บาท 40 สตางค์ต่อกิโล ข้าวโพดราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 10 บาท 60 สตางค์ถึง 11 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน คลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย